ตุ๊กโต ตุ๊กแก กับแก้ ออกมาจากไสมึงนี่ แนวแล่นหนีเสย มันอยู่ในนี้ โอ้ เร็วแท้ หายไปแล้ว โอ้ นั่น สวัสดี มาอยู่นี่ทำไมครับผม ท่านตุ๊กโต ท่านจะไปไหน ลงมานี่เฮ้ย ลงมานี่ โอ้ ลงมา แม่ แล่นหนีละ มาแมวนี่